สวัสดีครับ Boy Ford พระประแดงครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ranger ตัวสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับรถเนี่ยจะเหลือไม่มากแล้วนะครับเดี๋ยวบอยรีวิวให้ดูว่าคันนี้น่าซื้อยังไงแล้วก็ น่าที่จะจับจองขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าถ้าอยากได้นะครับรีบติดต่อบอยเข้ามานะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ครับมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ ตัวรถ Ranger Sport แบบมีแพ็กเกจนะครับราคาขายนะครับณวันนี้นะอยู่ที่ 144,000 บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ ออโต้ 6 สปีดนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า น่าลงทุนนะครับกับคันนี้ไหมต้องบอกว่าอย่างแรกนะครับตรงไฟหน้าเนี่ยลูกค้าจะได้ไฟตัว C นะครับวิ่งออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะมีไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับไฟหน้าจะเป็นตัว LED นะครับแบบ reflector นะครับแล้วก็จะมีระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับกระจังหน้านะครับก็ทำเป็นสีเทานะครับด้านในเป็นสีดำนะแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีกล้อง360องศานะครับตัวกล้องหน้าเนี่ยจะถูกฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะครับพร้อมกับที่ฉีดน้ำทำความสะอาดด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์กะระยะ4จุดนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยลูกค้าจะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับ ตัวรถเองนะครับก็จะมีตัวเตือนกันชนด้านหน้านะครับพร้อมกับตัว จับคนในถนนนะครับ และยังมีในส่วนของ cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับตอนนี้ก็ตัว cruise control ของเราเนี่ยคันหน้า ขับเท่าไหร่เราขับตามเท่านั้นนะครับแล้วก็คันหน้าไปเราไปนะครับแต่ต้องบอกว่าไอ้ที่เราตั้งเนี่ย ขับตามคันหน้าเนี่ยจะความเร็วจะ สูงสุดตามที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของหูลากนะครับสองฝั่งด้านล่างนะตรงชายสีบรอนซ์เงินนะครับเห็นไหมจะมีหูลากให้ด้วยนะ โดยปกตินะรถ ตัวของ รถเนี่ยจะไม่ค่อยมีหูลากแบบนี้นะครับจะอยู่ใต้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อนะครับจะเป็นคิ้วล้อสีดำนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับที่ติดมากับโรงงานเนี่ยติดมากับรถเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นล้อแม็ก68ครับชนิดยางที่ 255/55 R20 นะครับยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับลายคล้ายๆกับตัวกงจักรนะครับใบพัดกงจักรแบบนี้นะ จะเป็น สีเงินตัดกับสีดำนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวรถที่บอยบอกนะครับจะมีกล้อง360องศาจะถูกฝังอยู่ที่ใต้กระจกนะครับสองฝั่งนะแล้วก็ตัวกระจกเองเนี่ยก็จะมีตัวเตือนรถมาในจุดบอดนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีไฟนะครับไฟ LED นะครับแบบนี้ไฟส่องสว่างนะครับ ตัวฟิล์มนะครับความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับคันนี้ติดเป็น 60% รอบคันนะครับมือเปิดนะครับจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวของกระจกมองข้างกับกระจังหน้านะครับ ตัวกุญแจกุญแจ keyless นะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็จะมีบันไดข้างสีดำนี้มานะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะด้านท้ายนะครับล้อหลังเนี่ยลูกค้าจะได้ส่วนของ ดิสเบรกหลังนะครับพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของออโต้โฮเบรกด้วยนะ ตัวท้ายกระบะนะครับจะมีที่เหยียบขึ้นนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะไฟท้ายเป็น LED นะครับ ตัวของ โลโก้ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องนะครับ กล้องมองหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ4จุดนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตนะครับตัวกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีเทานะครับ สีเทากาไฟสีเทาเดียวกับตัวมือเปิดกับกระจกมองข้างนะครับ เราดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับตัวกุญแจจะเป็นกุญแจ push start ที่พี่บอกนะครับวันนี้ติดตั้งที่วางแก้วน้ำเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับสองฝั่งซ้ายขวานะแล้วก็ตัว สวิตช์ไฟนะครับจะปรับความสูงต่ำของไฟได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าอย่างที่บอกนะครับเป็นไฟหน้าออโต้นะครับพร้อมกับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ8นิ้วนะแล้วก็จะมี cruise control ที่พี่บอกนะครับแบบนี้ กล้องรอบคันนะครับต้องบอกว่าชัดมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะที่มีกล้องให้นะครับแล้วก็บอกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะเพราะว่าลูกค้าได้ส่วนของแอร์นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มีที่เสียบ Type A Type C นะครับ Wireless Charge นะครับเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ปรับเป็นแบบ manual ได้ด้วยนะครับโหมดการขับขี่มีถึง4โหมดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัว ระบบป้องกันการไหลป้องกันการพลิกคว่ำนะครับแอร์แบ็ก6ใบนะครับเบาะหนังนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับติดกล้องด้วยนะ โอ้โหเป็นไงครับออปชั่นสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่ารถเนี่ย นี่เดิมๆนะครับที่ยังไม่แต่งอะไรนะแล้วก็โปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนนี้นะต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะครับก็คือลูกค้าจะได้ในส่วนของดอกเบี้ย 0% นะครับ48งวดนะดาว 25% นะครับแล้วก็แต่ถ้าลูกค้านะครับอยากได้ชุดแต่งเพิ่มเติมยังไงนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0863232518นะครับหรือ add ID ตามเบอร์โทรได้เลยครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ